โรงเรียนบ้านถิ่น ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การประเมินผลการดำเนินงาน โรงเรียนกายภาพดี มีคุณภาพสูง และสุขาดีมีความสุข ตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1ด้วยความยินดียิ่ง
ผู้บริหารสถานศึกษา นางสาวรัชสวรรณมูลหา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านถิ่น บริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนบ้านถิ่น เป็นสถานศึกษาคุณภาพ มีมาตรฐานความปลอดภัย ให้การพัฒนาศักยภาพครูบุคลากร และผู้เรียนได้อย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา มีความรู้คู่คุณธรรม นำสู่การพัฒนาทักษะชีวิต ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และมุ่งสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ เน้นการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม เคียงข้างชุมชน ร่วมใจพัฒนา พร้อมก้าวหน้าสู่สากลในศตวรรษที่ 21 อัตลักษณ์ของสถานศึกษา สามัคคีมีวินัย เอกลักษณ์ของสถานศึกษา โรงเรียนสะอาด บรรยากาศดี นักเรียนอ่านออกเขียนได้ คำขวัญของโรงเรียน นักเรียนเบิกบาน วิชาการดี มีคุณธรรม ผลการปฏิบัติงานตามนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1โรงเรียนกายภาพดีมีคุณภาพสูง ของโรงเรียนบ้านถิ่นมีดังนี้ โรงเรียนบ้านถิ่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัย ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียนรวมทั้งสิ้น 135 คน
จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 17 คน
ด้านกายภาพดี องค์ประกอบที่ 1 ภูมิทัศน์ภายในสถานศึกษา 1. สภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน โรงเรียนบ้านถิ่นมีลักษณะภูมิทัศน์ที่ดี ร่มรื่นสวยงาม สะอาด เป็นระเบียบ มีป้ายชื่อโรงเรียนบริเวณหน้าประตูทางเข้าหรือจุดต้อนรับ ภายในโรงเรียนมีป้ายประชาสัมพันธ์ที่ชัดเจน มีไม้ดอกไม้ประดับภายในบริเวณโรงเรียนเป็นสัดส่วน สะอาด ร่มรื่น สวยงาม เสาธงมีความมั่นคงแข็งแรง มีสนามกีฬาและสนามเด็กเล่นเป็นระเบียบเป็นสัดส่วน และมีความปลอดภัย บริเวณภายในโดยรอบโรงเรียนมีต้นไม้ยืนต้นเป็นระเบียบร่มรื่น ภายในโรงเรียนมีที่จอดรถเป็นระเบียบเป็นสัดส่วน อาคารเรียนสะอาด ประดับตกแต่งสวยงาม อาคารหอประชุม อาคารโรงอาหารและห้องสมุดสะอาดเป็นระเบียบสวยงาม
ห้องน้ำภายในโรงเรียนสะอาดสอดรับกับโครงการสุขาดีมีความสุข ภายในและภายนอกมีความแห้ง หอม สะอาด มีถังขยะรองรับมูลฝอย มีการควบคุมดูแลเป็นประจำ มีป้ายประชาสัมพันธ์ และป้ายสัญลักษณ์ต่างๆ มีน้ำใช้สะอาดเพียงพอ มีการติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ได้มาตรฐานมีอุปกรณ์พร้อมและเหมาะสมต่อการใช้งาน
และมีจุดล้างมือ ป้องกันโรคโควิด-19 อย่างเพียงพอ 2. สภาพแวดล้อมภายในห้องเรียน โรงเรียนบ้านถิ่นมีสภาพแวดล้อมภายในห้องเรียนที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีความสะอาดสวยงาม และเป็นระเบียบ โต๊ะเก้าอี้มีสภาพดี ช่วยส่งเสริมให้กระบวนการเรียนการสอนดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ น่าสนใจ ห้องเรียนมีมุมประสบการณ์หรือมุมความรู้ มีป้ายนิเทศที่ทันสมัย ทันเหตุการณ์ มีสื่อเทคโนโลยีวัสดุอุปกรณ์ เพียงพอเหมาะสมกับการเรียนการสอน มีการจัดเก็บวัสดุอุปกรณ์สื่อการสอน เป็นระเบียบและมีแสงสว่างเพียงพอ องค์ประกอบที่ 2 แหล่งเรียนรู้ 1. แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน โรงเรียนบ้านถิ่นมีแหล่งเรียนรู้ที่ตั้งอยู่ภายในโรงเรียน ซึ่งเป็นสถานที่ศูนย์รวมการจัดกิจกรรมแหล่งรวมข้อมูล หรือห้องปฏิบัติการพิเศษต่างๆ ที่สามารถสร้างให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้ และเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ หรือเพื่อช่วยเหลืออำนวยความสะดวกแก่ผู้เรียนเช่น ห้องสมุดมีมุมอ่านหนังสือ ห้องพยาบาล ห้องปฏิบัติการทางภาษา ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องคอมพิวเตอร์ ศูนย์สื่อการเรียนการสอน ลานกิจกรรมที่มีความพร้อม มีสวนหย่อมภายในโรงเรียน มีแหล่งศึกษาค้นคว้าแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง มีแปลงผักภายในโรงเรียน เพื่อเป็นแหล่งสร้างเสริมประสบการณ์ และภาคปฏิบัติสำหรับนักเรียน 2. แหล่งเรียนรู้นอกโรงเรียน โรงเรียนบ้านถิ่นมีแหล่งเรียนรู้นอกโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในเขตชุมชนหรือบริเวณอื่น ๆ ภายนอกโรงเรียนที่เป็นสถานที่ศูนย์รวมการจัดกิจกรรม แหล่งรวมข้อมูลหรือห้องปฏิบัติการพิเศษต่างๆ ที่ช่วยสนับสนุนส่งเสริมให้ผู้เรียน สามารถแสวงหาความรู้ และเรียนรู้ด้วยตนเองตามอัธยาศัย อย่างกว้างขวางและต่อเนื่อง เสริมสร้างให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้ และเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้เช่น วัด ศูนย์วัฒนธรรมภูมิปัญญา และอาชีพในท้องถิ่น รวมถึงอุทยานและแหล่งเรียนรู้ตามธรรมชาติ มีการจัดทำทะเบียน สถิติการศึกษาแหล่งเรียนรู้อย่างเป็นระบบ และมีการประชาสัมพันธ์ ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียอยู่เสมอ องค์ประกอบที่ 3 ความปลอดภัย 1. มาตรฐานความปลอดภัยของโรงเรียน โรงเรียนบ้านถิ่น มีนโยบายแผนเผชิญเหตุ มีมาตรการป้องกันความปลอดภัยในสถานศึกษา ให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมาย และเฝ้าระวังความปลอดภัยภายในโรงเรียน เช่น มีการติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิงประจำอาคารเรียน มีระบบป้องกันภัยจากไฟฟ้า มีการจัดระบบทางเดินรถ มีการกำหนดจุดรวมพลและจุดในการรับส่งนักเรียน มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการแต่งตั้งเวรยามรักษาความปลอดภัยของโรงเรียน มีกิจกรรมที่เป็นการพัฒนาผู้เรียนในด้านความปลอดภัยจากสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โรงเรียนมีกิจกรรมเสริมสร้างความสามัคคี ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ที่แสดงถึงการอยู่ร่วมกันอย่างปลอดภัย ด้านคุณภาพสูง องค์ประกอบที่ 1 ด้านคุณภาพผู้เรียน 1. ผู้เรียนเป็นคนจิตใจดี นักเรียนโรงเรียนบ้านถิ่น มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2551 รู้จักกาลเทศะ มีมารยาท มีวินัย รู้บทบาทหน้าที่ ขยันศึกษา มาเรียนสม่ำเสมอ มีความภูมิใจในตนเอง รักความเป็นไทย รักวัฒนธรรมและพื้นถิ่นของตน เข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมสม่ำเสมอ เป็นผู้มัธยัสถ์ รู้จักอดออม ดำรงชีวิตด้วยความพอเพียง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรมและเป็นพลเมืองที่ดี 2. ผู้เรียนเป็นคนมีปัญญาดี นักเรียนโรงเรียนบ้านถิ่นมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา มีสมรรถนะตามหลักสูตร มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 มีพหุปัญญา มีทักษะพื้นฐานในการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สามารถพึ่งตนเองได้ มีทักษะพื้นฐานด้านอาชีพ ดำรงชีวิตตามความเหมาะสมของวัย ฐานะ และสังคมที่ดำรงอยู่ 3. ผู้เรียนมีสุขภาพดี นักเรียนโรงเรียนบ้านถิ่นเป็นผู้มีสุขภาวะที่ดี มีพัฒนาการตามวัย และมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ ร่าเริง สนุกสนาน ห่างไกลยาเสพติด สามารถดำเนินชีวิตในโรงเรียน บ้าน และชุมชนอย่างมีความสุข เข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์แก่ตนเอง มีจิตใจเป็นสุข มองโลกในแง่ดี มีสติ มีความเป็นกัลยาณมิตร และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี องค์ประกอบที่ 2 ด้านการจัดกระบวนการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านถิ่นมีการจัดทำหลักสูตร และพัฒนาหลักสูตร เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง มีความสุข ด้วยวิธีการรูปแบบที่หลากหลาย และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยวิธีการพัฒนาศักยภาพการคิด การแก้ปัญหา และการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้ จัดกิจกรรมที่ให้ผู้เรียนบูรณาการข้อมูล ข่าวสารสารสนเทศ สู่ทักษะการคิดวิเคราะห์และประเมินค่า ผู้เรียนได้เรียนรู้ความมีวินัยในการทำงานร่วมกับผู้อื่น มีความรู้จากประสบการณ์และการทบทวนของตนเอง ครูผู้สอนเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนได้ใช้ความคิดของตนเองอย่างมีเหตุผล มีส่วนร่วมอภิปราย และนำเสนอผลงาน องค์ประกอบที่ 3 ด้านการบริหารจัดการ 1. การบริหารงานวิชาการ โรงเรียนบ้านถิ่นมีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการวัดผลและประเมินผลสถานศึกษา มีการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบ มีระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และมีการรายงานการประเมินตนเองอยู่เสมอ มีการส่งเสริมความรู้ด้านวิชาการแก่ชุมชน และมีการวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง 2. การบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนบ้านถิ่นมีการจัดทำและเสนอของงบประมาณ วิเคราะห์และพัฒนานโยบายทางการศึกษา จัดทำแผนพัฒนาการศึกษา วิเคราะห์ความเหมาะสมของการเสนองบประมาณ มีการจัดสรรงบประมาณการเบิกจ่าย การอนุมัติงบประมาณ การโอนเงินงบประมาณภายในสถานศึกษา มีการตรวจสอบ ติดตาม ประเมินผล รายงานผลการใช้เงิน และผลการดำเนินงาน รวมถึงการระดมทรัพยากร การจัดหาทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา 3. การบริหารงานบุคคล โรงเรียนบ้านถิ่นมีการเสริมสร้างประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ ส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั้งด้านวินัยและการรักษาวินัย มีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงาน ให้บุคลากรปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นระบบ และสามารถตรวจสอบได้ 4. การบริหารงานทั่วไป โรงเรียนบ้านถิ่นมีการดำเนินงานธุรการอย่างเป็นระบบ มีการประสานและพัฒนาเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ จัดระบบและพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศ มีการส่งเสริมงานกิจการนักเรียน มีการประสานราชการกับเขตพื้นที่การศึกษา และหน่วยงานอื่น หรือองค์กรอื่นภายนอกที่เกี่ยวข้อง
มีการดำเนินงานตามนโยบาย Zero Dropout โรงเรียนบ้านถิ่นได้ส่งบุคลากรเข้าร่วมอบรม และมีการติดตามนักเรียนที่ไม่มาเรียน ส่งผลให้ไม่มีนักเรียนออกจากระบบอยู่ในระบบการศึกษา 100%
โรงเรียนบ้านถิ่น ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ การประเมินผลการดำเนินงาน โรงเรียนกายภาพดีมีคุณภาพสูง ตามนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1เป็นอย่างสูง ขอขอบพระคุณค่ะ